สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเรามาอยู่ในงาน OTOP City ค่ะคุณพิชิต
ครับตอนนี้มีบูธเยอะแยะมากมายเลยครับตอนนี้อยู่ 3,000 กว่าบูธเลยนะครับ
เอาแล้วอยู่ในระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
17 ถึง 25 นะครับธันวานี้เท่านั้นนะครับ
วันนี้นะคะบริษัทกอเงินออร์แกนิกฟาร์มของเราก็มาตั้งบูธเหมือนกันค่ะ
ครับมีสินค้ามากมายนะครับโปรโมชั่นนะครับมากกว่า 50% เลยนะครับ
เราพาไปชมบูธเรากันเลยไหมคะ
ครับเชิญครับ
ก็มาถึงบูธของเราแล้วนะคะบูธของเราอยู่ที่เสาที่ 23 บูธที่เท่าไหร่
ใช่ครับ W58 ครับ
W58 ค่ะงั้นเรามาดูสินค้าของเราเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะตอนนี้นะคะตัวเอกของเราที่เอกเอกเอกอยู่ตลอดก็คือนี่เลยคุณพิชิตพระเอกนางเอกใช่ไหม
พระเอก ในงาน ใช่ครับ
น้ำมันดาวอินคาตัวนี้เลยค่ะขายดีมากตอนนี้มีโปรโมชั่นนะ
ปกติ ลด 50%
ใช่ปกติ590ตอนนี้เหลืออยู่295บาทเลยนะคะตัวนี้พระเอกเลยค่ะ
แล้วก็จะเป็นรูปแบบน้ำนะครับปกติ 1,490 บาทนะครับ
เป็นน้ำเนาะ
ก็ลด 50% ลด
1,490 ตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่คะ
50% เหมือนกันครับ
50% เหลือ745บาท
ครับ
ใช่ค่ะ
เน้นนะครับก็คือเฉพาะงานนี้เท่านั้นนะครับ
และมีตัวใหม่ด้วยค่ะคุณพิชิตวันนี้ตอนนี้นะคะขายไปแล้ว 1,000 กล่องเลย
อ๋อตัวนี้เหรอ
ใช่ค่ะกาแฟดาวอินคา
โอ้อันนี้ เป็นกาแฟดาวินคาครับ
ใช่ค่ะน้องใหม่เลยบอกเลยว่า
น้องใหม่มาแรง
มีสมุนไพรเห็ดหลินจือมีอุ๊ย อยากให้ลองอ่ะ
โอเค
ยังไม่ได้บอกดีกว่านะคะแต่ลูกค้าท่านไหนที่ลองชิมไปแล้วนะคะรับรองเลยว่าประโยชน์ของเขาจริงๆไม่มีน้ำตาลด้วยนะ
อือฮึ
ไม่มีด้วยนะคะ นี่เลยไปแล้ว 1,000
อันนี้ก็ลด 50% เหมือนกันนะครับส่วนกาแฟ
อันนี้โกโก้ mix โปรตีนค่ะคุณพิชิตนี่เลยแล้วก็ตัวนี้ก็ลด 50% เหมือนกันแถมยังมีนี่ค่ะกระบอก
อันนี้
shake นะคะ
สำหรับ
สำหรับสาวๆที่ต้องการลดน้ำหนักนี่เลยเนี่ยจัดไป
สาวๆ โอเคจัดไปเลยนะฮะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นชานะครับเป็นชาสมุนไพรนะครับ
ชาตัวนี้เป็นบีโทซี่ค่ะคุณพิชิต
บีโทซี่ครับอ่ะ
บีโทซี่อันนี้สำหรับสาวๆที่อยากดีท็อก ดูแลสุขภาพขับถ่ายง่าย
โอเค ช่วยกันขับถ่ายครับ
<laughs>
แล้วก็จะมีอะไรอีก
นี่ค่ะ มีอีกขิงตัวนี้ขิงละลายน้ำตัวนี้ขิงจากไร่เลย
ชงละลายน้ำใช่ไหมครับ
ชงละลายน้ำทานได้เลยค่ะสำหรับคนที่เป็นโควิดลองโควิดเนาะ
โอเค
วิตัวนี้แก้ไอได้ด้วยนะ
ท้องอืดท้องเฟ้อได้เลยนะครับ
ดีมากเลย ใช่ได้ดีมากเลยค่ะ
สำหรับขิงนะฮะสมุนไพรเยอะแยะมากมายนะครับครับ
อ้าวทีนี้นะคะลูกค้าท่านไหนสนใจหรือว่าอยู่กรุงเทพปริมณฑลนะคะมาที่งานอะไรคะ
งาน OTOP City นะครับระหว่างวันที่
<laughs>
17 ถึง 25 ธันวาคม Challenger 1-3 นะครับที่เมืองทองธานีนะฮะ
สนใจนะคะที่อยากจะมาเที่ยวเดินชมงาน OTOP ของเรานะคะก็เชิญได้เลยค่ะ